สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะวันนี้วันพุธ 6 นาฬิกาถึง 6:25 น.ค่ะวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM1386 นะคะ แล้วเราก็เจอกันทาง Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาด้วยนะคะเช่นเคยทุกครั้งเราก็จะมาคุยกันด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปศุสัตว์ทั้งหลายค่ะเนาะแล้วก็ช่วงนี้ขอคุยเรื่องอากาศก่อนค่ะ ตามที่อ่านจากข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าวันที่ 4 ถึง 9 กันยานี้นะคะขอให้ประชาชนทุกระวังอันตรายจาก ฝนตกหนักนะคะหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวนะ ฝนตกสะสม นะคะทำให้มี เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะหรือดินโคลนถล่มอะไรเงี้ยในพื้นที่สูงๆสมมติเราอยู่ใกล้เราก็ระวัง เราอยู่ใกล้ตรงไหนเราก็ระวังสิ่งนั้นเช่น ถ้าเราอยู่ตีนเขาเราก็ต้องระวังน้ำดินโคลนถล่มอะไรเงี้ยน้ำป่าไหลหลากนะแล้วช่วงนี้เขาก็ปล่อย เขาเรียกอะไรนะพร่องน้ำในเขื่อนใช่ไหมทำให้ น้ำมันลงมาเยอะค่ะแล้วก็มีลมมีพายุมีพายุหินน้ำหน่อชื่อแปลกมากเลยท่องมาเลยทีเดียวค่ะกลัวว่าจะพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี ทยอยไปแต่ละลูกแต่ละลูกไปอย่างนั้นนะคะก็ตามข่าวไปเรื่อยๆว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงอ๋อ เรือก็ ออกจากฝั่งก็ระวังหน่อยนะเช็คข่าวกันดีๆค่ะข่าวคลื่นลมข่าวเรือล่มนะคะก็ต้องระวังกันดีๆนะแล้วก็ มี พื้นที่บางพื้นที่ที่ตอนนี้ต้อง อพยพ สัตว์ เลี้ยงแล้วนะเนื่องจากว่าน้ำมาท่วมที่ลุ่มก็ต้องอพยพสัตว์ขึ้นที่สูง นะคะเพื่อหนีทีนี้ถ้าเรา เจอเหตุการณ์นั้นสิ่งแรกเลยคือต้องมองหาเนาะถ้าเราอยู่ในบริเวณที่เคยหรือจุดเสี่ยง ก็ มองหาพื้นที่ที่เราคิดว่าจะสูง เป็นดอนเป็น เนินอะไรก็ได้ที่จะคิดว่าพ้นน้ำ แล้วเมื่อถึงเวลาเราก็จะได้มีที่เอา อพยพสัตว์ไปอยู่ และที่จะต้องเตรียมอีกเตรียมก็คือเตรียมน้ำเตรียมอาหารพวกหญ้าเสบียงสัตว์อะไรต่างๆเนาะทางกรมปศุสัตว์ก็เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนนะแล้วก็ยังนอกจากจะมีหญ้าสดหญ้าแห้งหญ้าหมักของกรมแล้วยังมีเสบียงสัตว์เสบียงหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานนะพระองค์ก็พระราชทานมาแต่ละจุดที่ได้รับผลกระทบกันไปนะคะก็ดูกันไปแต่ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าอยากให้ตามข่าวนะตามข่าวนิดนึงเราตามข่าวแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงอะไรนะ แล้วพอถึงเวลาอย่างที่บอกพออพยพไปนะคะเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ก็จะไปดูหรือถ้าต้องการความช่วยเหลือก็โทรไปติดต่อไปในส่วนของ ปศุสัตว์อำเภอนะ หรืออาสาปศุสัตว์นะปศุสัตว์ตำบลปศุสัตว์อำเภออย่างเงี้ยปศุสัตว์ในพื้นที่นั่นแหละจังหวัดเขตได้หมดเลยค่ะท่านสะดวกใกล้ที่ไหนหรืออย่างเช่น ศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์ของกรมก็ได้นะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ขอความช่วยเหลือได้หรือ ที่เราจะถ้าเป็นเกษตรกรก็จะคุ้นๆกันว่าศูนย์ผสมเทียมเนาะตอนนี้ชื่อมัน ตั้งยาวๆแต่ชาวบ้านก็ยังเรียกผสมเทียมอยู่นั่นแหละนะหรือบำรุงพันธุ์สัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ที่เรากระจายกันอยู่ทั่วๆไป ศูนย์หมูศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะศูนย์กระบินก็มีศูนย์ปากช่องเยอะแยะค่ะหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นใครอยู่ตรงไหนต้องการความช่วยเหลือเข้าไปติดต่อได้เลยคนกรมปศุสัตว์ยินดีเสมอเลยทีเดียวนะคะที่จะเข้าไปช่วยเหลือจะดูแลสุขภาพสัตว์ให้จะปรึกษา เรื่องสุขภาพสัตว์จะ หญ้าอาหารสัตว์น้ำต่างๆอะไรเงี้ยเวชภัณฑ์แร่ธาตุนะเสบียงอะไรต่างๆก็ติดต่อกันไปเลยทีนี้จริงๆแต่อยากมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนเลยค่ะท่านรองอธิบดีนะคือจริงๆแล้วด้วยเหตุการณ์ใดๆก็ตามด้วยภารกิจหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ที่จะมีอะไร หลายๆเรื่อง เราก็ยังทำอยู่ทุกเรื่องในส่วน ในความรับผิดชอบของเราในแต่ละหน้านะ เราทำอะไรด้านไหนด้านสุขภาพสัตว์เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูแลด้าน อาหารสัตว์ด้านผสมเทียมคือทุกด้านเราจะทำไปพร้อมๆกันแม้กระทั่งพัฒนาคนพัฒนา หมอพัฒนาหรือเข้าไปช่วยเหลือส่งเสริมการเลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าบางทีแกเอาเรื่องอะไรมาเล่า แต่อีกเรื่องนึงไม่ได้เอามาบางทีเขาก็เสียใจแต่จริงๆแล้วบางทีนะ ท่านผู้ชมก็เอ๊ะปศุสัตว์มันทำแค่นี้เหรอ จริงๆมันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะที่อยากจะเอามาเล่าแต่บางทีครึ่งชั่วโมงก็ไม่พอเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีอะเรื่องบางเรื่องแกเอามาเล่าบางทีท่านก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยแบบว่าไม่อยากที่จะ เอามาซ้ำๆซ้อนๆกันไปนะก็ว่ากันไปเอามาเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ท่านรองอธิบดีก็ไปเป็นประธานนะท่านรองพงษ์พันธ์ธรรมานะท่านก็มาเป็นประธานการประชุม ปฏิบัติการพัฒนาเจ้าหน้าที่รัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะวันนี้ก็คือ มันจะอยู่ในของโครงการพระราชดำรินะกองงานพระราชดำริเขาก็จะจัดขึ้นเพื่อจะ มีการพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะมีการ ส่งเสริมให้บุคลากรเนี่ย มีความสามารถพร้อมในทุกๆด้านที่จะ ในงานของอย่างที่บอกว่าปศุสัตว์มีหลายบริบทมากเลยมีหลายภารกิจมากเลย ให้เรารู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงกันไปนะคะแล้วก็มี นอกจากนั้นนะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะแต่ละพื้นที่ของจังหวัดเช่น คนปศุสัตว์เนี่ยใช่ไหมมีหลายจังหวัด พอมีแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาค พอตรงนี้จะมีปัญหาอุปสรรคแบบหนึ่งด้วยอากาศตรงนี้ด้วยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเขาเป็นทะเลอะไรอย่างนี้ พอเราเจอกันนะคะในส่วนของหลายๆพื้นที่เจ้าหน้าที่แต่ละส่วนมารวมกันนะ เราก็จะมาคุยกันว่าเนี่ยบนเขามีปัญหาตรงนี้ นะคะ หรือพื้นราบในที่ราบลุ่มมีปัญหาอย่างนี้หรือใกล้ทะเลใช่ไหมติดเขาอะไรต่างๆแต่ละปัญหาแต่ละอย่างก็จะต่างกัน เพราะแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกันด้วยภูมิประเทศ ต่างกันด้วยภูมิอากาศเนาะต่างกันด้วยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน หรือบางที่ พอน้ำเยอะใช่ไหมน้ำชุ่มสัตว์ก็ลำบากหรือหญ้าเสบียงสัตว์ก็จะไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาพูดคุยกัน นะคะเสร็จแล้วพอถึงเวลามาแลกเปลี่ยนกันมีอะไรมันก็จะอยู่ในโครงการแบบต่างๆอย่างเช่นเขาคุยเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ นะเขาก็จะเอามาแล้วก็ปรึกษากันว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะมีอะไรบ้างตรงนี้ทำยังไงตรงนั้นทำยังไงตรงนี้ควรจะปรับแบบไหนใช่ไหมพอออกมาแล้วมันก็จะได้ออกมาเป็น แนวทางเดียวกันคำว่าแนวทางเดียวกันทั่วประเทศหรือเป็นนโยบายคือไม่ต้องทำเหมือนกันทุกอย่างแต่แค่ทำไปในกรอบเดียวกันแล้วก็ ปรับไปเท่านั้นนะคะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้แกก็แค่เอามาเล่าให้ฟังว่า กรมเนี่ย พยายามจะประชุมสัมมนานะสัมมนาก็จะเป็นเชิงปฏิบัติการแค่ ออกความเห็นหรือเอามาพูดคุยกันด้วยว่า ฉันมาจากตรงเนี้ย เขตเนี้ยภาคเนี้ย นะคะแต่ละเขตของจังหวัดปศุสัตว์เนี่ยนะเขตมี9เขต ตรงนี้มีปัญหาพอเอามารวมกันปัญหาอุปสรรคนะแบ่งกลุ่มย่อยแบ่งกันคุยกันพูดคุยอย่างนี้นะคะก็จะได้รู้เข้าใจ นะแล้วก็ช่วยกันเอาไปแก้ปัญหาได้ นะแล้วก็ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายไม่ใช่ว่าเราจะประชุมแต่ใน เจ้าหน้าที่เรานะ เราก็ยังมีผู้คุยกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวใครจะมาเล่าให้ฟังเอางี้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่สักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยทีเดียวนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่ค้างไว้อย่างที่บอกว่ามีการประชุมอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเมื่อกี้ก็รอง พงพันธ์ทีนี้ก็เป็นรองโสภัสเป็นประธานคือกรมปศุสัตว์จะมี1อธิบดีและรองอีก4ท่านนะคะมีทั้งฝ่ายสุขภาพสัตว์ฝ่าย ส่งเสริมฝ่ายบริหารฝ่ายอะไรต่างๆเนาะก็จะช่วยๆกันแบ่งๆกันท่านรองโสภัสเนาะก็เป็นประธานประชุมอะไรประชุม เกี่ยวกับ ของกองควบคุมอาหารและยาสัตว์เนาะเป็น เปิดโครงการเหมือนกันนะมีการอบรมต่างๆมีการส่งเสริมให้บุคลากรได้ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคต่างๆคล้ายกันแต่คนละหัวเรื่องกันอย่างเช่นอันนี้นะก็จะเป็นเกี่ยวกับ สินค้าปศุสัตว์อาหารและยาวัตถุอันตรายต่างๆอันนี้ก็เพื่อให้ สินค้าปศุสัตว์ของไทยเนี่ยมีคุณภาพเนาะมีความปลอดภัย มีปลอดภัยตามมาตรฐานสากลด้วยนะคะมีการแข่งขันในตลาดโลกเพราะว่าเราอ่ะประเทศเราส่งออกเยอะพอสมควรนะถือว่าเยอะเยอะเยอะเป็นรายได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาในเพราะฉะนั้นการที่จะ ทำให้ทันกับ เวทีในตลาดการค้าโลกเป็นการลดเงื่อนไขทางการค้าได้หลายๆอย่างนะอย่างกองควบคุมอาหารและยาสัตว์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกองของกรมปศุสัตว์ที่ค่อนข้างจะสำคัญมีการกำกับดูแลตรวจสอบติดตามผู้ประกอบการผลิต นำเข้าขายส่งออกอาหารสัตว์ยาสัตว์และวัตถุอันตราย ที่เกี่ยวกับปศุสัตว์นะคะดูแล ควบคุมโดยใช้ พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์นะแล้วก็มีกฎหมายย่อยๆอีกที่เกี่ยวข้องที่เราเข้าไปดูแลที่ไปใช้ตรงนั้น นะ เราก็จะพยายามทำให้อาหารและยาสัตว์นะอาหารและยาสัตว์วัตถุอันตราย ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะเพราะบางทีมัน อย่างที่บอกเราเคยออกไปตรวจจับ ยาเถื่อน ยาปลอม ไม่ได้ปลอมทำเองกับมือจะปลอมได้ไง คือยาเนี้ยทำเองโดยไม่ได้ผ่านอย.นะ ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน ไม่มีเลขทะเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นยา ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนใช้คำว่ายาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็ได้จะบอกว่าใช้ยาปลอมยาเถื่อน ไม่ได้เถื่อนไม่ได้ปลอมฉันทำเองกับมือเลยอย่างนี้ค่ะผิดเนาะเป็นยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ก็ถือมีความผิดตามพระราชบัญญัตินะคะทีนี้อย่างที่บางคนบอกว่า ใช้ยาสมุนไพร ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเหมือนกันแต่อันนี้ถ้าสมมติว่าเรา ใช้ ตำรับยาที่เรา เคยรู้เคยใช้กันมาแล้วได้ผล อาจจะเป็นสมุนไพรอันนี้ไม่ได้เป็นการ ซื้อขายไม่ได้เป็นการลักลอบอะไรอย่างนี้ เราเคยใช้แล้วหายหรือได้อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ คือจริงๆแล้วก็จะบอกว่าไก่ เคยมีหนังสือ เกี่ยวกับพวกสมุนไพรพวกนี้ค่ะ นะมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพรของกรมปศุสัตว์ท่านหนึ่งเคย รวบรวมไว้เป็นตำราสมุนไพรนะไก่เคยเห็นเคยอ่านเอาเป็นว่าเดี๋ยวไก่จะ ลองไปหา ดูว่ายังเหลืออยู่ไหมถ้ามีไก่จะเอามา เล่าให้ฟังนะหรืออาจจะถ้ามีหลายเล่มอาจจะเอามาแจกท่านผู้ชมก็ได้ถ้าท่านผู้ชมพูดคุยเข้ามาหรือตอบคำถามแต่ตอนนี้ยังไม่รับปากนะขออนุญาตไปหาก่อนท่านเขียนมา สักระยะหนึ่งแล้วและตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการไปแล้วค่ะแต่ไก่เคยเห็นแล้วก็บอกว่ามันดีมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวไก่ขออนุญาตไปหาก่อนนะคะพอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมานึกขึ้นมาได้นะยังไม่ได้หาเลยนะไก่ก็จะออกนอกเรื่องอยู่เรื่อยๆแต่ถือว่าเป็นนอกเรื่องที่คิดว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่นอนค่ะนะข้าราชการต้องมีเกษียณอายุนะ แล้วท่านผู้เชี่ยวชาญพวกนี้ท่านเก่งมากเลยท่านเกษียณอายุไปแล้วแต่ว่าท่านก็ยังทิ้ง ความรู้เอาไว้ใน หนังสือในเอกสารนะเดี๋ยวไก่จะไปหามาให้แล้วมาเล่าให้ฟังถือว่าติดไว้ก่อนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งมีการประชุมอีกประชุมหนึ่งคือเป็นการประชุมกรรมการรับรองปศุสัตว์อินทรีย์นะคะ ช่วงนี้ บางการประชุมจะเป็นการประชุมซูมหรือที่เขาเรียกว่าออนไลน์อะไรนะด้วยสมัย ยุคของโรคระบาดที่เราจะต้องใส่หน้ากากเข้าหากันแบบนี้เนาะนะคะทีนี้อันเนี้ยเป็นการพิจารณาต่ออายุการรับรองปศุสัตว์อินทรีย์และพิจารณา ยกเลิกการรับรองปศุสัตว์อินทรีย์ของหน่วยงานเพราะฉะนั้น คือไม่ใช่ว่าเราให้ไปแล้ว นะจะยังเหลืออยู่ตลอดเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเราได้รางวัลหรือเราผ่านมาตรฐานแล้ว รักษาเอาไว้ให้ดีค่ะเราจะได้ยังคงอยู่ไม่ถูกยกเลิกนะ แล้วก็มีอีกหลายงานมีอะไรอีกอ๋อมีอันนี้ค่ะรัฐมนตรีเกษตร อธิบดีกรมปศุสัตว์ลงพื้นที่ยะลา นะดูเรื่อง การส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อจังหวัดชายแดนใต้แถมประชุมขับเคลื่อน การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลค่ะนะถือว่า อันนี้เป็นความสำคัญเนาะการส่งออกเนี่ยฮาลาลก็สำคัญพอสมควรทีเดียวกับบางพื้นที่ที่เราส่งออกยังส่งออกหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนหลายท่านที่ไปร่วมนะไม่ว่าจะเป็นท่านว่าการเป็นประธานเนาะอธิบดีรองประภาสนะท่านก็ลงไป ก็มีการประชุมต่างๆมีนิทรรศการการจัดงานมีศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรมมีการส่งเสริมการปลูกพืชต่างๆนะมีฮาลาลด้วยแล้วก็มีการ เขาพูดถึงการนำร่องการเลี้ยงโคเนื้อเป็นนิทรรศการของกรมปศุสัตว์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อ นะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็ร่วมกันช่วยกันเป็นการเลี้ยงโคเนื้อแล้วก็เป็นโครงการฮาลาลด้วยนะคะในการป้องกันส่งเสริมโรคต่างๆในการที่จะช่วยมาตรการต่างๆแล้วแต่ละครั้งที่ลงไปนะ หรือประชุมอีกเช่นที่เคยบอกว่า ประชุมกับต่างประเทศประชุมญี่ปุ่นนะท่านรองก็ไปประชุมกับญี่ปุ่นเป็นการจะบอกว่ายังไงดีไป ตรวจประเมินนะคะทางประเทศญี่ปุ่นเข้ามาตรวจประเมินให้มั่นใจระบบ ตรวจสอบและก็ควบคุมการผลิตนะคะก็คือ จะมีรองอธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วก็ผอ.กองผอ.สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์หรือกองที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของเราคือประเทศไทยแล้วก็คณะ ผู้ตรวจประเมินกระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของญี่ปุ่นก็เข้ามาตรวจประเมินต่างๆนะคะวันนี้ของเราก็พยายามพัฒนาต่างๆนะกรมก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนารักษาคุณภาพมาตรฐาน ให้เข้มงวดนะแล้วก็ต่อเนื่องเพื่อจะได้ มีมาตรการที่ดีแล้วก็ผ่านการตรวจทุกครั้งที่ต่างประเทศเข้ามาตรวจ นะอันนี้แกก็อยากจะแค่อยากฝากเตือนผู้ประกอบการหรือเกษตรกรค่ะ คือ มันต้อง บูรณาการร่วมมือกันไปเดินคู่กันไปไม่ใช่ว่ากรมทำอะไรอย่างเดียวแล้วจะได้หรือเกษตรกรทำนะเราก็เดินคู่กันไปร่วมมือกันเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีด้วยตามหลักเกณฑ์กรมก็เข้าไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนดูแล ทางผู้ประกอบการก็ ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์กันไปนะคือเราก็ช่วยกันนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะได้นะรุ่งเรืองเศรษฐกิจมันก็จะได้ฟื้นฟูนะคะเราเลี้ยงไปเราส่งออกอาหารต่างๆเงี้ยนะพอเศรษฐกิจฟื้นฟูประเทศเราอะไรเงี้ยเราก็จะ สบายนะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราย่ำแย่เนื่องจากโรคระบาดเนื่องจากอะไรหลายๆอย่างนะแล้วตอนนี้ก็จะมีน้ำท่วมมีภัยธรรมชาติต่างๆนะแต่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้นะทำงานทำด้วยกันนะแล้วก็จะมันก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะโรคระบาด พอเขาขอความร่วมมืออะไรที่เราคิดว่ามันถูกต้องเราก็ทำเช่น ใส่แมสหรือใช้รักษาระยะห่างแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเราทำ มันก็กันได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ จะปลอดภัยจากโรคระบาดใช่ไหมไม่ติด หรือ แล้วก็ขอความร่วมมืออะไรหรือทำอะไรถ้าเราคิดว่ามันดีมันถูกเราก็ทำนะคะและทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีเราร่วมมือกันนะสามัคคีคือพลังค่ะ เวลาใกล้หมดเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าวันเวลาและสถานีเดียวกันนี้เราเจอกันใหม่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาด้วยนะเข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นให้กดไลค์กดแชร์ให้นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับ การติดตามนะแล้วก็ ถ้ามีปัญหาใดๆนะคะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอในเขตพื้นที่ของท่านนะก็เข้าไปขอความช่วยเหลือเขาได้เลย นะคะแล้วก็ถ้าจะพูดคุยกับไก่จะเขียนจดหมายก็พิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ค่ะกรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400โทรศัพท์ 026534494 ค่ะนะแล้วก็ถ้า Facebook YouTube ก็รายการปศุสัตว์พัฒนานะเข้าไปYouTube ของ Relation ก็ มีเรื่องราวอื่นๆนอกจากรายการปศุสัตว์พัฒนาด้วยนะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอันนี้ไก่ฝากไว้เพราะว่าเดี๋ยว ไก่คงได้เจอกับท่านผู้ชมอีกไม่กี่ตอนนะ ด้วยวาระของ ระบบราชการไก่ก็คงต้องเกษียณอายุไปเพราะฉะนั้นไก่จะกลับเข้ามาทำรายการอีก 3-4 ครั้งนะคะจนถึงสิ้นเดือนกันยายนและเราก็จะ เจอกับน้องๆรุ่นใหม่ที่จะมาทำรายการแต่ส่วน YouTube ช่อง Relation น้องๆยังทำอยู่และหลายๆเรื่องก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมไว้ให้ติดตามค่ะและยังไงเราก็จะเจอกันได้อีกเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วขอให้รักษาสุขภาพให้ดีวันนี้ไปค่ะสวัสดีค่ะ